สวัสดีครับพี่น้องวันนี้สิพาไปเลาะริมโขงพี่น้อง เราสิไปเลาะริมโขงหลังจากถึงห้องแล้วก็พักผ่อนเสร็จแล้ว เราสิไปเลาะริมโขงสิไปหาอิหยังกิน อีก ริมโขงอยู่ฝั่ง มุกดาหารหลังจากเที่ยว พระธาตุพนมเสร็จแล้ว แล้วก็ สิไปเดิน โอเคพี่น้องขอไปก่อน เจอกันที่ริมโขง แม่ยัง แม่ยังแต่งตัวยังไม่เสร็จเลย รอแม่อีก ตอนนี้ประมาณกี่โมงละ สิบเจ็ดนาฬิกาหกนาทีประมาณห้าโมงเย็นแล้วครับ รอแม่ก่อนแม่ยังแต่งตัวยังไม่เสร็จนี่แม่พักอยู่ห้องนี้ สองศูนย์สองโอ้พูดผิดสองศูนย์สอง รอแม่ก่อนแต่งตัวยังไม่เสร็จเลย เสร็จเรียบร้อยติเป็ก โอ
เป๊กเป๊กเหมือนลูกคุณหนูมาก
้ ตี มาแล้วคุณดูแล้วดิ
เหรอ
ไป ถือของ อ้าเป็กเหมือนลูกคุณหนูแล้วเนี่ย
อย่าเพิ่งมันจะขาดเป้า
เป็นไปทางฉันเอาคือไม่ถอดไหนเอา
เออมัน
โอ้มันก็อืดอัดตัวสั่น
ว้าลูกคุณหนูแต่งตัวเลย ไป โอเคไปน้องสิไปหาอะไรกิน ไปหาหนังริมโขง หากินของแซ่บๆไป ไปแล้ว <laughs> เจเป็ก ไปถือดิถือ
เดี๋ยว
ไป
ไปจ้า ไปนะจ้า
เจเป็กแต่งตัว อ่า
ปั่นว่าสิไปฤดูหนาวข้างเหนือรถ
ว่ากล่องมันคือหมัวเลย ออกจากโรงแรม หาที่เอาไปก่อนพี่น้อง อ่าอันนี้ไปคืนให้เขา
เออก็เดี๋ยวขี่ไปแวะก่อน
เออ ไปแม่ยังไม่เสร็จ มา พี่น้อง ออกเตรียมตัวแล้ว
แต่ดูทำไมไม่เอาเสื้อใส่
เออเออ
ก็ซับแม่ ก็เป็น
อ่ะ
นี่อย่างวะ
เดี๋ยวแล้วเหรอ
ก้นครับอ่ะ
นี่
เอาเสื้อใส่ถุงมือ เดินไปคืนเขาเลย
เสื้อปะ ข้างใน โอเคเดี๋ยวเดินไปคืนเลย ต้องมีบัตรสปอร์ตออกไป
อ๋อ
ข้ามได้ไม่มีพาสปอร์ตก็ข้ามได้
ข้ามได้ต้องทำบัตรสามวัน
อืม
แสดงว่า
ฝั่งนี้เจริญนะ
เป็กอันนึงนี่นะเป็กเนี่ย
หืม
ภาษาอังกฤษอันนึงไหน
จากบลู เอ็ม โอ เค
มุกดาหารบ่
แม่นมุกดาหาร
อืม ไม่รู้
เอ็มกับมอมาเอ็มกับมอมา
ต้องถามน้อง ต้องถามน้อง
มีสถานีจอดฟรี
ใส่
มันเลิก
ร้านหรูๆนะ
โอ้ย ทำไมคนเยอะจัง
โอ้ยผ้าใบตีนเปียกว่ะ
โอ้
ไปยังโอ้ยังละเอ็ม
ริมโขง หื
จนมาเขาว่าฝากแล้วเขามาเว้น
วิวสวย
จอด
เขาหูเนาะก็สิแม่นคนแถวนี้ล่ะบ่
ร้าน
อืม
นี่
มันใส่ชุดนอนมาหนาวแท้ล่ะ
ยินดีต้อนรับ โอ้ตอนเย็นสวยสวย
เอาดีวะ
เจ็บว่ะ
อืม
สามสิบ
ไปดู
โอ้สี่สิบโอ้ย
คนนั้นเขาขึ้นคนนั้นเขาขึ้นสะพาน
มีที่จอดเหรอ
ว้ายสี่สิบบาท
จอด
ว่าสี่สิบบาท
ใจงั้นสิ
โอ้ลานจอดรถ
ร้านจอดรถสี่สิบบาท
อะไร ลุงก็ตกใจเลย
ทำท่านึกว่าจะเก็บเงินก่อน
อืม ครับ
ฮุนได เอารถตู้
บันได
รถตู้ฮุนได
หมดแล้ว หมดริมโขงเอา <laughs> เอาเสื้อมาเนี่ย
เอาไว้ก่อนเขามาเอา
เออโอเคไป
ไม่รู้หนาไม่หนาว
มืดมาก ไปถึงมุกดาหารแล้วริมโขง อ่าเจเป็ก แต่งตัวยังเกาหลีเลย สวยมาก ไปเลย ว้าเป็กเหมือนคนเกาหลีแล้วเนี่ยแต่งตัว <laughs>
เกาหลีเกาหลัง เกาหลี
ของเต ว้าว ของเตหมูกระทะ
ได้เงินคืนใช่หรอ
หืม ไป
แค่ทางร้าน
เดี๋ยว
ไปร้านไหน
ทาแป้งก่อน
ทาแป้ง สวยแล้ว โอ้ย สวยสวย ไม่มีใครสวยเท่านี้แล้ว เอ้า พี่ไม่ทาหรอกพี่ทาไปแล้วทาครีมไปแล้ว อ๋อคนเยอะมาก โอ้สวยมาก โอ้ ริมโขงฝั่งโน้น สวรรณเขต สวย โอ้คนเยอะมาก ตอนค่ำ ตอนค่ำคนเยอะๆเนี่ย จะกินอะไรเนี่ยจะกินหมูกระทะเหรอ
ไม่เดินดูก่อนว่ามันมีอะไรมั่ง
อ๋อโอเค เดินดูของ เอากุญแจรถ
หาที่นั่งอยู่หรือเปล่าคะคุณลูกค้า
กุญแจรถเอา
อยากนั่งแบบข้างล่างอะมากกว่าเนาะ
เดี๋ยวโต๊ะก็เต็มแล้วเนี่ย
หาที่นั่งอยู่หรือเปล่าจ๊ะ
โอ้ริมโขง เดินสะพานได้เนี่ยออกกำลังกายแล้วก็ตีกลับ
ไม่ได้ ไม่ได้ค่ะ
ทำไม กุญแจรถ
ใส่กระเป๋าพี่ไว้
มีมีพี่ไม่มีกระเป๋า ไม่ได้เอามากระเป๋ากระเป๋าอยู่บ้าน
เนียมครุกเนียมครุกไปจ้า
โอ้คนเยอะเลย ของกินมีหลายหลายอย่าง ที่ร้านหมูกระทะคลองเตหมูกระทะ
แต่เขายังซื้ออีกเลย
ไปไหน
โอ้ยอยากไปเบิ่งก่อน
บอกมันข้างล่างอย่างมันมันเต็มปะ
หืม
ข้างล่าง
ไม่เต็มหรอก
ร้านไหนก็ไม่รู้จะกินร้านไหน
อ้าเป็ด
ไอ้ถึงมันเป็นคนมันไป
เอา
โอ้โล่งเต็มอยู่ไหมอะ
อืมข้างล่างโล่งเดี๋ยวค่อยนั่งข้างล่างก็ได้
ข้างล่างมีหมองนั่งบ่
อืม
นี่เดี๋ยวค่อยลงไป
ผมไปอาบน้ำมาเป็ก
เล่นน้ำก็คือเล่นน้ำไม่ใช่อาบน้ำ
เออ ก็ลงไปเล่นน้ำไง
เอาย้ำหวย
เดี๋ยวยังไปเบิ่งกัน
อืม
เอามันหิวข้าวเนาะ
ไป
คือกันทุกร้าน
ไปเดิน
สองแถมหนึ่งเหมือนกันทุกร้านเลย
ไปไปเดินฝั่งพี่บ้านพี่นู่น ฝั่งลาว อืม
ไปนั่งร้านนี้จอดรถ
ตรงนี้ไม่ได้เสียตังค์มั้ง เสียน่าจะเสีย
ตอนนี้ไม่ได้เสีย
โอ้เด็กน้อย ไป
โอ้ยฝั่งนู้นอันนี้เป็นเก้าอี้แล้ว
อืมแล้วไหนอยู่ข้างล่างให้ล่องเรือใช่ไหมเนี่ย
ก็ไปนะ
ไม่ มันคือกันเหมือนทุกร้านเลยสองร้อยแล้วก็สองสี่หนึ่งทุกร้าน
อืม
กินนี่นะ
ตอนได้แซ่บแบบ
กินลูกชิ้นกันมั้ย
อะไร
นั่งข้างล่าง
เออไปทางนู้นมันจะได้เห็นไกล
เอาเหรอ ไป โอ้โหกุ้งน่ากินมาก กุ้งใหญ่
คนไม่ใช่
นี่ไงที่ไข่ไข่ตัวเป็นแม่
อันไหน อะไร ไข่ลูก
เออ
จะกินเหรอ ไม่พี่ไม่อยากกิน
ไม่อยากกินคนอะไร เพื่อเรา
เยอะ
ใส่ให้แต่เรากิน
เอาสักสักงวดไหม รางวัลที่หนึ่ง เนาะ ไปนั่งตรงไหน ตรงนี้เหรอนี่ ข้างล่างก็ได้ก็มีข้างล่างก็มีที่นั่ง มีที่นั่งข้างบน
ไม่เห็นมากค่ะ
ฮะ
ห้องน้ำเข้าฟรีค่ะ
อะไร
ขายเป็นชุดละสองร้อยบาทสองแถมหนึ่งด้วยความที่
คนเยอะ
จะเป็นหมูกระทะจิ้มจุ่มในประเภทยำส้มตำของอร่อยไม่ต้องเดินไกล
พูดเก่งมาก
เป็นบุฟเฟ่ต์หยิบได้เรื่อยๆหยิบได้ไม่อั้นเลย
พูดเก่งมาก
โอ้ถ่ายข้างหน้าไม่ได้เหรอ
จะไปนั่งห้องไหนจะไปกินห้องไหน
ตรงนี้สองพันสิบกัน
นั่นนี่ตรงนี้เหรอ นี่ที่จองวะเหรอตรงนี้
ไหนอะ
หืม
ร้านที่เขามาจอดรถ
นู่น ไป หากินหมูกระทะพี่น้อง ยังหาร้านไม่เจอ ยังหาร้านที่ถูกถูกใจยังไม่เจอ
มีที่นั่ง
ฝั่งริมโขงฝั่งฝั่งลาว สะพานไทยลาว ไปสั่งอะไร
แล้วก็
เอาข้าวเหนียว
ไปกินหมูกระทะ
เอาเอา
ยังไม่มา ฮะ เอา
แล้วก็กุ้งแช่น้ำปลา
ฝั่งลาว
เอาไหมข้าวเหนียวหน้าจะได้
เอาเอาเอาอันหนึ่ง
ไม่นั่งดีว่าไม่ไปนั่งข้างนอก
เอากี่ห่อ
ลองไปนั่งไปนั่ง
พอเดียวพอ
ได้ไหม
ได้เอา โอ้แต่งตัวอย่างเกาหลีเลยหนึ่ง อ่ะดีๆหนึ่งสองสาม อืม หนึ่ง
เอาเอากล้องหน้า
ฮะ
กล้องหน้า
อืม
กล้องหน้าไหมนะ
กล้องหลัง
ไม่
เนี่ย
มันเอ็มน่ะ เห็นว่า ไอ้แก้มแดง
ไปที่ช่อง อืม ทำไมเลย กินหมูกระทะพี่น้อง เบิดนี่ประมาณหลายบาทอยู่มั้ง โอ้ฝั่งโขงฝั่งลาวสะหวันนะเขต แซ่บบ่ มีถ่ายรูป อ่า จะให้ถ่ายแบบไหนแบบนี้ก็สวย ไม่สวยตรงไหนทำไมกล่องพี่มันมัว
หนูอยากเอาเข้าไปนั่งข้างในได้ไหม
กล่องพี่ หนังได้ไหม
ถ้ามันหักนี่มันตลกเลยนะเนี่ย
โอ้ยไม่หักหรอกน่าจะแน่นอยู่เอามา จะนั่ง
เฮ้ยเดี๋ยว
หนึ่งสองสาม
ไหนมาดู ไหนมาดูอ๋อมันกดแช่เลยเหรอ
เออ
บ้าเยอะเกิน
เออมันจะได้ไม่แช่เลย
ไม่สวยสักรูป
กินหมูกระทะเสร็จเรียบร้อยเตรียมกลับบ้านเลย
ไม่รู้ เอาแม่เหรอเนี่ย
คนแน่นมาก อันนี้ขนาด
พี่พิมพ์บอกแม่สิ
พิมพ์ว่า
ว่าเราเดินไปเซเว่น
ฮะ
ว่าเราไปเซเว่นนะ
โอเค
บอกแม่เร็ว
สะพานมิตรภาพ ไทยลาว น้องอยากมีไลฟ์ นี่เต้ร้านหมูกระทะเหรอ
ๆโอ้
เอาเหรอ
หนีกันหมด
คนเยอะมาก ว้าเซเว่นอยู่ตรงโน้น
กดเลย
โอ้ปลาหมึกกุ้ง น่ากินมาก โอ้ปลาเผาปลาหมึก กุ้ง เป็นตาแซ่บไปรีพี่น้อง มามุกดาหารครั้งแรก ไม่เคยมาแต่ก็ น่าเที่ยว อืม น่าเที่ยวมากมุกดาหาร คนเนื้อแน่นมาก ขอเซเว่น เอ็กจะซื้ออะไร
ที่เราต้องซื้อนี่เพราะว่ามันไม่
อันไหน ที่แปรงฟัน นี่ไงสามอันสี่สิบ
ไปด้วยกันได้ไหม
คนละครึ่งเออคนละครึ่งครับแม่
ไปด้วยกันไหม
ฮะ
ได้ไหม
อะไร
ไปด้วยกัน
ก็นี่ไงสามอัน
ไม่ ไปเลย
เออเอามาเอามาสามอันก็ได้เอามา
บาท
ซื้อของเซเว่นนะพี่น้อง
กับยาสีฟัน
ซื้อที่แปรงฟัน
ยาสีฟันแม่มีอยู่นะ
โอเค
ของอยู่บ้านเราก็จะหมดซื้อไปเลย
ไป ไปไปเป็กแต่งตัวยังเกาหลีเลย <laughs> เอามากี่บาท
หรือจะเอาเบอร์เกอร์
ยี่สิบสองบาท
หรือจะเอาเบอร์เกอร์
เอาเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์มันเผ็ดแล้วเนี่ยพี่กินไม่ได้ ของเซเว่น
ไปลาวนี้สองคืน
ฮะ
ไปลาว
ซื้อไปไว้ที่
กี่บาท จะเอาใช่ไหม
ไปลาว
อืม ไป พอกินดิอาหารหมา <laughs>
มีแล้วเนาะ
เอาแซนด์วิชเอา
ของเป็นเนี่ยสผมจะทำ
สองอัน
กางเกง
ของของเยซูได้อันเดียว
กางเกงไหนพี่หลุด
มันไม่
เดี๋ยวว่า
เอายาสระผมไปด้วยเนี่ย
จริงๆเอาอะไร
ยาสระผมไม่มี
ก็เอาก็เอาเอา
พี่เอ็มถ่ายเลย
อืม <laughs> ไปถามตรงไหนล่ะ เอา ไป
ถ้าพี่เป็นเป็น อ๋อ
โอ้พญานาค สะพานมิตรภาพ ไทยลาว สวรรณเขตกับมุกดาหาร ถือถือ ถือเดี๋ยว กลับบ้านแล้วพี่น้อง ว้า คนหลาย นานละ ไปแม่โทรตามแล้วเป๊ก ไปเซเว่นได้ของเซเว่นเลย ซื้อของเซเว่น แม่รอนานแล้ว
มองรถแล้ว
ไป